แม่อิ๋มพากิน
เรามาทำตำซั่วกุ้งปลาหมึกใส่สะตอกันนะคะวันนี้ เราใส่พริกกระเทียมตำก่อนนะคะ ใครชอบเผ็ดก็ใส่เยอะ ตำแล้วก็ใส่มะเขือเปราะลงไปนะคะ ตามชอบเลย ชอบเยอะก็ใส่เยอะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ถั่วฝักยาวลงไปนะคะ ตำพอบๆ เราจะไม่ตำให้ละเอียด ตำไปเรื่อยๆ ต่อไปเราก็ใส่มะเขือเทศลงไปนะคะ อันนี้เราตำเยอะเราก็ใส่เยอะ ชอบใส่เยอะเพราะว่ามันเป็นสีสันในจานเราด้วยนะคะใส่ไปสักพักหนึ่งนะคะ อันนี้เราชอบเยอะเนาะ เราใส่เยอะหน่อยนะคะ มีทั้งอันฝานเป็นชิ้นแล้วก็บีบใส่นะคะ เราจะชอบฝานใส่ด้วยเพื่อเป็นสีสันในจานเนาะ ชอบเปรี้ยวก็ใส่เยอะนะคะ อันนี้เป็นหน่อไม้ที่เราเตรียมไว้เนาะ หั่นเป็นชิ้น แล้วก็ถั่วฝักยาวที่เราไม่ตำด้วยนะคะ ใส่ไปด้วย แล้วก็ใส่น้ำปลาปรุงรสนะคะ ใส่น้ำปลา ใส่ปลาร้าลงไป นี่เป็นปลาร้าต้มขวดนะคะ แล้วก็จะใส่น้ำตาลปี๊บลงไปด้วยนะคะ ชอบหวานก็ใส่มาก ไม่ชอบหวานก็ใส่นิดนึง แล้วก็ตำ ตำเบาๆนะคะ เพื่อไม่ให้เครื่องเราช้ำ คลุกไปเรื่อยๆ ตำไปเรื่อยๆนะคะ ตำไปเรื่อยๆ ใส่ไปสักพักหนึ่งเนาะ แล้วก็ลืมใส่ผงชูรสนะคะ มาใส่ผงชูรสทีหลัง ไม่เป็นไรนะคะ แล้วเราก็ตำ ตำเพิ่ม ตำต่อไปนิดนึง บางคนเขาก็ไม่ใส่นะคะ ผงชูรส แล้วก็ใส่
ที่
ตำเสร็จแล้วเราก็มาชิมรสดูนะคะ ว่ามันพอดีหรือเปล่า ไม่พอดีอะไรก็ใส่นะคะ พอดีเสร็จแล้วเราก็ใส่เส้นมะละกอนะคะ ที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไปเลยนะคะ ตำเยอะก็ใส่เยอะนะคะ
เป็นบักโก้ ใส่เยอะๆ
ใส่เส้นมะละกอแล้วเราก็ตำเบาๆนะคะ คลุกเบาๆไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อให้เครื่องมันเข้าด้วยกันเนาะ ตำไปได้สักพักนะคะ
ดู
แล้วเราก็ใส่ขนมจีนลงไปนะคะ หรือข้าวปุ้นของเราลงไปนะคะ ชอบเยอะก็ใส่เยอะเหมือนกันนะคะนี่เราตำเยอะเราก็ใส่เยอะ
ใส่ถั่วด้วยเหรอ มีปลาหมึกด้วย
แล้วเราก็ใส่ปลาหมึกใส่กุ้งลงไปนะคะ
ปลาหมึกด้วย
กุ้งเราก็ปอกเปลือกแล้วเนาะ ปลาหมึกเราก็ลวกเสร็จแล้วนะคะ
ไปสิ
แล้วเราก็ตำ ตำเบาๆนะคะ กลัวมันเละเนาะ เราก็ตำเบาๆ คลุกเบาๆนะคะ ตำไปเรื่อยๆ เพื่อเครื่องมันเข้ากัน
ตำอยู่ที่
ตำไปได้สักพัก
เป็นแซ่บ
แล้วก็ เสร็จแล้วเราก็ได้มาเป็นถาดนี้นะคะสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
มื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วจ้า มื้อนี้อั่น เฮา เฮามีไอ้ตำอันรวมทะเลจ้ะ จะมีไอ้ข้าวปุ้น มีเส้นบักหุ่งจ้ะ
ก็มีแคบหมู
นี่ มีแคบหมูกินนำ แล้วก็เฮาสิพามากินนี่จ้ะจ้ะ มื้อนี้ จัดเลยตำบักหุ่งถาดใหญ่ๆเลยจ้ะมื้อนี้
มีอันนี้ด้วย
มีไอ้อันนี้สั่ง สั่งมากินกับพี่น้อง ลองเบิ่ง สั่งมาเทื่อแรก หมูเพิ่นว่าบ่ได้ทอดเลยเดะนี่นะ ก็เลยสิเอามากินลองเบิ่ง แล้วก็มีไอ้ มีแคบหมู
เฮ้
แคบหมูกินกับ
ย
นี่ ตอนเที่ยงจ้ะเดี๋ยวนี้นะ เที่ยงพอดีพอดี ช่วงกินตำบักหุ่งเลย
อืม
แซ่บๆเลย แมงวันก็หลายพี่น้อง มาออก ออกมากินทางนอกมื้อนี้
อืมมา มาเริ่มกินกันเลย
ไอ้ผักเราก็มีไอ้หน่อไม้จ้ะ หน่อไม้ต้ม แล้วก็มีผักกาด มีผักขาเรา แล้วก็มีบักถั่วฝักยาวจ้ะ ในนี้ก็สิมีคือกัน มีตำใส่ไอ้ นี่ ตำใส่คือกันเลยนี่
แล้วก็มีอันนี้คืออะไร
มีสะตอนำ เนี่ย สั่งมาโรยกินกับตำนี่เลยจ้ะ โรยใส่เลยหลายๆเลยนี่
มาเริ่มกินกันเลย
มื้อนี้ก็สิใส่ส้อมคือเก่าพี่น้อง ขอใส่ส้อม โรคมันหลายก็เลยสิใส่ส้อม ใส่ส้อมกินเนาะ น้ำหลายหลายเลยใส่ นี่
พาเอ็ดอยู่เด้อจ้า
น้ำตำบักหุ่ง มีไอ้วิธีเฮ็ดให้นำอยู่ในคลิปคือเก่าจ้ะ
จิ้มจิ้มจิ้มนะ
สอนตั้งแต่เราเฮ็ดแล้วก็ตำจนแล้วจ้ะ นี่ ซิมน้ำมันก่อน
อืม
บ่ได้เฮ็ดเผ็ดจ้ะ เฮ็ดพอดีพอดี กินกับลูกสาวคือเก่ามื้อนี้ มีกุ้งนำ โรยกุ้ง เบิ่ง
เนี่ยกุ้ง
นี่
กุ้งพอดีกิน
โรยใส่เลย กุ้งก็แกะมาแล้ว
กุ้ง พอดีปากเต็มปากเลย
พร้อมสิกินเลย
อืม
เรามีหมู ลืม ลืมว่ามีหมูกับ
น้ำมันอยู่ใส่นี่
นี่น้ำอยู่ทางทางนี้
ให้กินน้ำมัน อืม
เอาถิ่มเขาเดี๋ยว ลุยเลย
เว้ย
อืม
ไหน
อืม คือบ่ได้ใส่มือบ่เนาะบัดนี้เนาะ
ใส่มือ
ใส่มือบ่
ใส่มือ ขออนุญาตใส่มือเด้อ
ของอยากใส่มือพี่น้อง
กินบ่คัก
กินบ่คัก มันเป็นเส้น ข้างน้ำเรา อืมผักกับเรา ผักขา
หนังบ่ทัน
ผักขาใส่หลายๆเลย
อืมน้ำห้าง
ลมแห้ง อืม ส่วนข้าวปุ้นเราก็น้อยๆคือเก่าพี่น้อง มากินนำกันเด้อจ้ะ
อืม
อืมปลาหมึกตอนใหญ่ๆเลย ใส่น้ำมัน
เส้นมันไงไปใส่บัด แล้ว
อยู่หม้องกลางเบิด อืมเส้นข้าวปุ้นเรา อืม กับสะตอ อืม ใส่มือเอาพี่น้องมัน มันจึงได้อรรถรสในการกินเนี่ย
อืม
มือเราก็ล้างมาแล้ว แคบหมู อืม แมงวัน อืม หมูกินบ่ อืม สุกแล้ว
อ๋อ
อืม หมูสุกแล้วอร่อย กินแบบ พร้อมกินเลยหมู ไม่ต้องไปทอดอีก แซ่บ
กินปลาหมึกดีกว่า
เอาผักไหม กินผักเนี่ย
กินผักกินผักกินผักนะไอ้เอา
อืม ผักผักเนา ผักขาเฮา
กินกับหมี่ก็พอแล้ว
มวยตอนใหญ่ๆ นี่
อืม
น้ำเฮาอยู่ข้างใต้
มีหน่อไม้
อืม ผักตอ ไม่โตๆเลย อืม กับน้ำมัน อืม
อืม
แคบหมูกับ
ฮ้อน ไหน ไปขึ้นมาเห็นเสือกูว่า จิ้มจิ้มจิ้มก็ อืม
กินแท่นเขาเลยได้พี่น้อง แท่นเขาเที่ยงเลย อืม กินขนมเส้น ใช้ขนมเส้นพร้อม
ใส่อีหยัง
ขนมจีน
ว่าปานตีนไก่เอาดอก
แคบหมู
อืม
กุ้ง ปลาหมึกตัวนี้ๆตัวใหญ่ๆเลย มาใหม่
กุ้งตัวเล็กๆ
กับผักข้าง เพิ่นว่าเพิ่นเหม็นเพิ่นว่า เหม็นผัก เหม็นผักอันนี้เพิ่นว่า
เรากินน้ำแล้วนะ ว้าว เส้นข้าวปุ้นเฮียไปใส่เบิด
อืมอยู่ข้างเขานี่เหลือ
ไหน
ปลาหมึก
กินกุ้งก็ได้
อืมนี่ไงเส้นมัน เส้นมันอยู่ตรงนี้ เบิ่งพี่น้องข้าวปุ้น
อืม
อืม ครับอร่อย ถึกใจเพิ่นคักเพิ่นมักอัน ซั่วข้าวปุ้น มักตำข้าวปุ้น เลยมานั่งกินนำแม่ ผู้น้อยกินบ่ได้เผ็ด อืมกับหมูนี่แซ่บ ลองสั่งมาเบิ่งคันไผอยากกินหมูเนี่ยอยู่ใน Shopee อะ ถุงละประมาณ สามสิบห้าบาทพี่น้องแซ่บ
ทอดมาให้เลย แกะกินได้เลย
ให้กุ้งนำ อืม กุ้ง แกะเลย เรียบร้อย
อืม
อืม ผัดหมู อืม เป็นข้าวปุ้น
อืม เป็นข้าวปุ้นยาวๆเลย
หูดบ่ดีกับน้ำปักเด้อ ผักอันนี้ อืม อืม เส้นบักหุ่งเราใส่บ่หลาย สิใส่พอดี เน้นเส้นข้าวปุ้น
เป็นข้าวปุ้นมันแซ่บดี ลึดๆเลย
ทอดหมู จิ้มน้ำส้มตำเฮา หมูมันก็บ่หยาบเด้อหมูนุ่มอยู่ อืม อร่อยแซ่บ
ปลาหมึก อืม ปลาเป็นไงล่ะ อืม แซ่บหลาย
แซ่บ แซ่บ อืม หน่อไม้ ช่วงหน่อไม้กินหน่อไม้ซุมื้อ อืมสะตอ
แคบหมู
อืม เม็ดโตๆเลย แกะห้อยเลย อืม
ผักหลัง
ปลาหมึกตอนใหญ่ๆเลย อืม หมูเฮา อืม
โอ้
แซ่บๆนำกันพี่น้อง
ลืมบอก
อืม แซ่บๆนำกันเด้อ
กินข้าวกับหยังน้อมื้อนี้ คอมเมนต์บอกเลยเด้อ อืม
อืม แซ่บ
กินได้เบิดเลย
ซดน้ำกัน อืม
มักกุ้ง อร่อยดี
เนี่ย ปลาหมึก
กรึบกรึบ
อืม หมูแซ่บเลย
อืม
จิ้มน้ำ โอ้อิ่มแล้วพี่น้อง มื้อนี้เราก็ อั่น เฮ็ดตำบักหุ่งกับตำทะเลเนาะมาให้เบิ่ง แล้วก็มากินให้เบิ่งพร้อม แซ่บหลาย ไผมักคือกันจ้ะ คอมเมนต์มาเด้อมักตำแบบใด แต่ว่ามื้อนี้เราก็มีวิธีเฮ็ดให้พร้อมเนาะ ตั้งแต่ตำแล้วก็เตรียมของแล้วก็ได้มาเป็นถาดนี้
ไผอยากให้กินหยังก็เม้นมาได้เด้อ
จ้า มื้อนี้แม่อิ๋มพากินก็กินอิ่มแล้วจ้ะ มื้อนี้เราก็มีตำอันนี้มาให้เบิ่ง คลิปหน้าเราสิมีหยังก็ขอให้พี่น้องติดตามแหน่เด้อจ้า แล้วก็เบิ่งคอมเมนต์มาได้ว่าเราอยากให้เราเฮ็ดแบบใด มีวิธีแบบใดเนาะ จ้า
กินของหวานก็ได้เด้อ บ๊ายบาย
เนาะ มื้อนี้เราก็ขอจบคลิปแค่นี้เด้อจ้า คันมักก็กดไลก์กดแชร์ให้นำเด้อจ้า ช่องแม่อิ๋มพากินเด้อจ้า มื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า